คราวนี้นะครับเราจะมาดูกรณีที่ทดสอบค่าเฉลี่ยประชากร หนึ่ง กลุ่ม กรณีที่ สอง กรณีที่ สอง จะเป็นกรณีที่โจทย์ให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือความแปรปรวนมาหลังคำว่าสุ่ม และ n ขนาดตัวอย่างที่สุ่มที่เก็บที่สัมภาษณ์มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ตัวอย่างที่ เก้า ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ผู้จัดการรีสอร์ทวนาลัยกำหนดระดับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการไว้ว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า สี่จุดสองศูนย์ คะแนน จึงสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการจำนวน สี่สิบเก้า คน พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจเท่ากับ สี่จุดศูนย์สอง คะแนน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่งจุดสองสี่ จงทดสอบว่าความคิดของผู้จัดการรีสอร์ทวนาลัยเป็นจริงหรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ คือโจทย์ข้อนี้มันมันมันไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันไม่เอื้อต่อการแกะโจทย์ของเรา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการทดสอบค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นข้อความที่เขาต้องการทดสอบคือความคิดของผู้จัดการรีสอร์ทเป็นจริงหรือไม่ เราก็ดูว่าความคิดของผู้จัดการรีสอร์ทเขาบอกว่าเขากำหนดระดับความพึงพอใจเอาไว้ว่าต้องไม่ต่ำกว่า สี่จุดสองศูนย์ คะแนน ตัวนี้คือเนื่องจากโจทย์ไม่พูดคำว่าเฉลี่ย มันทำให้เราจริงๆมันควรจะบอกว่านี่คือค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ก็ควรจะพูดว่าระดับความพึงพอใจเฉลี่ย ต่อมาก็คือโจทย์ไม่มีคำว่าสุ่ม คือเทคนิคของเราเนี่ยเราจะหาคำว่าสุ่มให้เจอ แล้วดูว่าเบี่ยงเบนแปรปรวนมาก่อนมาหลังสุ่ม เนื่องจากข้อนี้ไม่มีคำว่าสุ่ม แต่มันมีคำที่สื่อความหมาย เทือกๆเดียวคำว่าสุ่มก็คือสำรวจ เพราะฉะนั้นคำว่าสำรวจในที่นี้ก็ถือว่าให้แทนคำว่าสุ่มแล้วกัน สำรวจเก็บข้อมูลสอบถามสุ่ม ถือว่าเป็นคำในความหมายเดียวกัน เขาสุ่มมา สี่สิบเก้า คน ตัวนี้แกะเป็น n ไม่มีปัญหา สี่สิบเก้า ประโยคต่อมาบอกว่า พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจ ถ้าจะให้ดีควรจะเพิ่มคำว่าเฉลี่ย ความพึงพอใจเฉลี่ย เท่ากับ สี่จุดศูนย์สอง เราก็จะแกะตัวนี้เป็น x bar ค่าเฉลี่ยของตัวอย่าง หลังค่าเฉลี่ยเป็นส่วนเบี่ยงเบน เนื่องจากเราให้ความพึงพอใจสำรวจความพึงพอใจตรงนี้เป็นคำว่าสุ่ม เบี่ยงเบนในตรงนี้ก็จะมาหลังคำว่าสุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาเราแกะเราก็จะแกะเป็น s แน่นอน ค่าของตัวอย่าง และ n ข้อนี้สามสิบ เอ่อ สี่สิบเก้า ซึ่งมากกว่าเท่ากับ สามสิบ ก็แปลว่านี่เรากำลังทำกรณีที่สอง ให้ของตัวอย่างมาหลังคำว่าสุ่ม แล้ว n สามสิบ ขึ้นไป ที่ระดับนัยสำคัญ อัลฟา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตัวข้อความที่เขาต้องการทดสอบคือบอกว่าค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า คำว่าไม่ต่ำกว่าคือเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นที่เราแกะได้และที่เราจะตั้งคือมิวมากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ มิวมากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ เราก็เอาไปตั้งในสมมติฐานหลักก็คือ H ศูนย์ ตั้งมิวมากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ H หนึ่ง ก็ตั้งตัวตรงข้ามมิวน้อยกว่า สี่จุดสองศูนย์ มิวน้อยกว่า สี่จุดสองศูนย์ พอตั้งเสร็จแล้วอยากจะให้พูดกับตัวเองสักนิดนึง ข้อนี้เป็นการทดสอบแบบทางเดียว ถ้าทางเดียวต้องบอกตอบเขานิดนึงซ้ายหรือขวา คำตอบคือขวา ขวาดูยังไง ดูที่ตูดแหลม เอ่อ โทษโทษ ซ้ายครับ ซ้ายดูยังไง ดูที่ตูดแหลมๆใน H หนึ่ง หันทางซ้าย ข้อนี้ก็จะเป็นทางเดียวแบบทางซ้าย ขั้นที่สองเลือกสูตรสถิติทดสอบ เนื่องจากเป็นกรณีที่สอง เราก็เขียนสูตรที่สอง ข้อนี้เป็นทางเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้อัลฟา ขั้นที่สองเราใช้ z เดี๋ยวขั้นที่สามเราก็จะใช้ z อัลฟา อัลฟาข้อนี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นหนูเอา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไปเปิดได้เลย ให้ได้ค่า z อัลฟาออกมา เราจะเจอมันแถวแถวลบ หนึ่งจุดสองแปด z อัลฟาเฉยๆก็จะเป็น หนึ่งจุดสองแปด จากนั้นวาดรูปเนื่องจากเป็นการทดสอบทางเดียวแบบทางซ้าย พอเราวาดรูปเขตปฏิเสธดำๆก็อยู่ทางซ้าย ขาวๆก็คือเขตยอมรับ H ศูนย์ จุดแบ่งเราแบ่งที่ลบ หนึ่งจุดสองแปด อย่าลืมนะว่าทุกครั้งที่เขตดำๆอยู่ฝั่งซ้าย จุดแบ่งจะติดลบ เขตดำๆอยู่ทางขวา จุดแบ่งจะเป็นบวก นะฮะ ขั้นตอนต่อมาเราเขียนตามแพทเทิร์น ก็คือ กฎการตัดสินใจจะปฏิเสธ H ศูนย์ เมื่อค่า z น้อยกว่า ลบ หนึ่งจุดสองแปด เขียนในที่นี้ก็คือเขียนตามลักษณะของแผนภาพ ลบ หนึ่งจุดสองแปด เป็นจุดแบ่ง ต้องน้อยกว่ามันคืออยู่ในพื้นที่ดำๆ ถึงจะเรียกว่าปฏิเสธ H ศูนย์ ขั้นที่ห้าเป็นขั้นแทนสูตร ขั้นที่ห้าเป็นขั้นแทนสูตร สี่จุดศูนย์สอง นี่คือ x bar สี่จุดสองศูนย์ ตัวนี้คือค่าที่เราตั้งในสมมติฐาน หนึ่งจุดสองสี่ คือ s root สี่สิบเก้า คือ root n เอาเครื่องคิดเลขสุดยอดของเรากดออกมาจะได้เท่ากับ ลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง ลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง แล้วเราก็ดูซิว่า ลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง ตัวนี้ตกอยู่ในพื้นที่สีขาวหรือสีดำ คำตอบก็คือพื้นที่สีขาว ถูกไหม จุดแบ่งตรงนี้มันคือ ลบ หนึ่งจุดสองแปด ลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง มันน้อยกว่าก็อยู่ด้านมือขวามือก็คือสีขาว พื้นที่ตรงนั้นคือพื้นที่เขต ยอมรับ H ศูนย์ พื้นที่เขตยอมรับ H ศูนย์ เราก็ไปดู H ศูนย์ เขียนว่า mu มากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ หนูสามารถสรุปได้แบบนี้ก็คือ อ๋อ ความพึงพอใจ ข้อนี้เป็นเรื่องความพึงพอใจนะ ของผู้ใช้บริการจะ ไม่ต่ำกว่าก็คือมากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองศูนย์ ที่อัลฟา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หรือ ความคิดของผู้จัดการเป็นจริง หนูอย่าลืมว่า story ของเรื่องนี้ ผู้จัดการเขาเชื่อว่า คะแนนความพึงพอใจไม่ต่ำกว่าสี่ไม่ทำไม่ต่ำกว่า สี่จุดสองศูนย์ แน่ แล้วพอเราทำออกมา มันก็ไม่ต่ำกว่า สี่จุดสองศูนย์ จริงๆ ก็แสดงว่าความเชื่อเขาเป็นจริง ตอบแบบใดแบบหนึ่ง ถ้าเรื่องนี้เป็นข้อสอบ choice choice อาจจะวางแบบข้างล่างก็ได้ ความคิดของผู้จัดการเป็นจริง หนูก็ต้องรู้เท่าทันข้อสอบด้วยว่า เออ เฮ้ย อ๋อ choice วางแบบนี้ แสดงว่ามีความหมายเหมือนกัน